แท้แด ปลาทูไทยกรอบพริกขิงมาแล้ว เขาว่ากันว่ารสชาติเข้มข้น ผ่านกระบวนการสลัดน้ำมัน ไปลองชิมกันเลย
คือกรอบ ทานกับข้าวสวย มันกลมกล่อมเข้ากันดีมากเลยค่ะ รสชาติจะประมาณเค็มนิดหน่อย เค็มหวาน แต่มันไม่ได้เค็มมากนะ มันเค็มรสชาติแบบน้ำพริกกลมกล่อมอะค่ะ สวรรค์บนดิน รสชาติแบบดีค่ะ ดีมาก ทานกับผักสดนะคะ ทานกับผักสดนะ ก็ถูกใจอะ ถูกใจเลย ตอบโจทย์สายคลีนนะคะ ตอบโจทย์มาก ขออนุญาตใช้มือนะ เพราะว่าเราล้างมือแล้ว คุ้มค่าค่ะ ถือว่าไม่แพง กระปุกละ 90 กว่าบาท 92 ประมาณนี้ ตอบโจทย์สายคลีนมาก แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าน้องเขาไม่มีอมน้ำมันเลย เขาผ่านกระบวนการสลัดน้ำมันออก ย้ำว่า โอ้โห รสชาติดีมาก สวรรค์บนดิน ความสุขที่แท้จริงคือการกิน มันใช่ ปลาทู น้ำพริกปลาทู ค่ะ ดีค่ะ ดี ขออนุญาตทานแบบบ้านๆ นะคะ แซ่บ นัว นัวแฮง ว้าว ตอบโจทย์สายคลีน เน้นโปรตีนจากเนื้อปลา ไข่ต้ม เน้นโปรตีน ลดคาร์บ มันใช่ทางนี้เลยจ้ะ นัวแฮงจ้าพี่น้อง โอ้ยเนาะ หมู่เจ้าเบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่ง เห็นบ่ บ่รู้ เฮ้ย มีความพยายามสูงแฮง <laughs> หมู่เจ้าเบิ่งเด้อ นัวแฮง แซ่บ รสชาติคือไม่เผ็ดนะคะ ไม่เผ็ด นี่เทน้องลงมาเยอะมากเลย ลูกของเขาทำดีอะ ทำดีทำถึงอะ ทำได้ไงเนี่ย คือมันเลิศมาก เธอดู ขออนุญาตกินแบบบ้านๆ เด้อ ทุกคนฟัง ฟังเสียงเคี้ยวนะคะ หนึ่ง สอง กระปุกเล็กๆอย่างเงี้ยทานได้เยอะนะคะทุกคน ดูราคาแอบแรงนะ แต่ว่ากบว่าคุ้มค่า คุ้มค่าเลย คือโรยกับข้าวสวยร้อนๆอะเนาะ ไม่ต้องเยอะเพราะว่าน้องก็ไม่ได้เผ็ดมาก แล้วมันกลมกล่อมเข้ากันดีมาก